กรมส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรจังหวัดอุดรธานี เสนอ เกษตรอุดร ออนทัวร์
สวัสดีครับ พบกับรายการเกษตรอุดรออนทัวร์ของสำนักงานเกษตรอำเภอหนองแสง กับผมนายธยาทิตวงศ์พานุวัฒน์ตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ วันนี้ผมมาในตัวแทนเป็นพิธีกร เราจะพาไปดูกลุ่มแปรรูปอาหารบ้านทับกุมหมู่สิบเอ็ดไปดูกันเลยครับผม ตอนนี้นะครับเราอยู่กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปอาหารบ้านทับกุมหมู่สิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับกลุ่มสมาชิกกันได้เลยครับผม และขณะนี้นะครับเราก็อยู่กับประธานและสมาชิกของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรแปรรูปอาหารบ้านทับกุมหมู่สิบเอ็ดนะครับผมเดี๋ยวเรียนเชิญท่านท่านประธานแนะนำตัวนิดนึงครับผม
อืม สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางลำไยชินฝันค่ะ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน อาหารแปรรูปบ้านทับกุงหมู่สิบเอ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวีณาชินฝัน เป็นสมาชิกกลุ่ม วิสาหกิจชุมชน แปรรูปอาหารบ้านทับกุงหมู่ที่ สิบเอ็ด และเป็นประชาสัมพันธ์กลุ่มค่ะ
ก็เนื่องจากท่านประธานอาจจะพูดไม่เก่งนะเพราะเดี๋ยวให้ทางประชาสัมพันธ์หรือพี่อูเนี่ย แนะนำนิดนึงว่าทำไมถึงเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีการรวมตัวกันให้เกิดวิสาหกิจชุมชนนี้ขึ้นมาครับผม
ค่ะ เนื่องด้วยช่วงนี้เป็นช่วงเศรษฐกิจที่ หลังจากมีโควิดเข้ามานะคะ ก็ทำให้ ประชาชนในบ้านทับกุงหมู่ที่ สิบเอ็ด ส่วนใหญ่ ไม่มีงานทำนะคะ ท่านประธานกลุ่มก็เลยเล็งเห็น และดิฉันในนาม ได้รับตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านทับกุงหมู่ที่ สิบเอ็ด จึงได้ปรึกษาหารือกัน จากนั้นเราก็ได้รวมกลุ่มกันและเล็งเห็นความสำคัญของความเป็นอยู่ของลูกบ้านนะคะ จากนั้นก็ได้มีการปรึกษาหารือกัน และก็ได้รวมกลุ่ม กันทำไข่เค็ม หลังจากที่เคยไปศึกษาดูงาน และก็อบรมมาหลายๆ อย่างเห็นว่าการทำไข่เค็มน่าจะเข้ากับเศรษฐกิจในยุคนี้ จึงได้นำความรู้ที่ไปอบรมมามาประชาสัมพันธ์ และก็ให้ ทางท่านประธานกลุ่มนะคะ ได้เป็นผู้ ดำเนิน งาน ให้หาสมาชิกเข้ามาโดยเฉพาะกลุ่มสตรีและก็แม่บ้านที่ไม่มีงานทำหรือว่ามีงานทำแต่ว่ารายได้น้อยไม่พอในครอบครัวนะคะ ก็เลยได้เกิดการรวมกลุ่มกันขึ้นในครั้งนี้ค่ะ
อ่าแล้วนอกจากเออไข่เค็มเนี่ยเรายังมีอาหารแปรรูปอย่างอื่นอีกไหมครับผู้ใหญ่
ค่ะ นอกจากไข่เค็มเราก็จะมีหน่อไม้ดองนะคะ แล้วก็จะมีวุ้น วุ้นแฟนซีค่ะ เป็นอาหารแปรรูปอีกอีกอย่างหนึ่งก็จะมีปลาร้าสับค่ะ ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อของภาคอีสานค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรามีวัตถุดิบอะไรบ้าง แล้วก็เออมีตลาดรับซื้อหรือเราไปรับจากไหนมีเครือข่ายอะไรบ้างไหมครับ
ค่ะ วัตถุดิบในการทำไข่เค็มนะคะ เราก็จะมีเกลือ แล้วก็จะมีเอ่อไข่ จากนั้นก็จะมีน้ำส้มสายชูค่ะ
อ่าแล้วแล้วจากวัตถุดิบอย่างไข่ไข่เป็ดเนี่ยครับรับมาจากไหนเอ่ยหรือมีเครือข่ายไหมครับ
ไข่เป็ดเราจะรับซื้อจากอ่าร้าน ร้านร้านในจังหวัดอุดรนะคะ แล้วก็ของอำเภอกุมภาวาที่เป็นไข่เป็ดเป็ดไล่ทุ่งอะค่ะ เพราะว่าไข่เป็ดตัวนี้มันจะทำให้ยืดอายุ อ่าของอาหาร ส่วนมากไข่แดงก็จะแดงมีสีสวยดีน่ารับประทานค่ะ
แล้วก็ถ้าเกลือล่ะครับหรือเกลือนี่รับมาจากไหนเอ่ย
เอ่อเกลือเราจะใช้วัตถุดิบเกลือจากบ้านดุงค่ะ เพราะว่าอ่าราคามันจะค่อนข้างไม่สูงไม่แพงนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งผลิตที่ใหญ่ในจังหวัดค่ะ
อ๋อได้ข่าวว่าช่วงนี้ก็ทางผู้ใหญ่อูนี่ก็ขาด เออไข่เป็ดอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับถ้าใครมีไข่เป็ดเนี่ยสามารถติดต่อได้นะครับผม
ค่ะ ตอนนี้ไข่เป็ดก็ขาดตลาด ส่วนใหญ่เราก็จะรับซื้อได้ในจำนวนที่ไม่มากพอนะคะ กับการกับความต้องการของตลาด คือถ้าเกิดใครมีเป็ดที่เลี้ยง แล้วก็เป็นไข่เป็ดที่สด สามารถเข้ามาติดต่อที่กลุ่มได้นะคะ เพราะว่าเราจะรับซื้อค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการทำไข่เค็มกันนะครับเดี๋ยวให้ทางสมาชิกนะครับสาธิตให้ดูกับผู้ชมนิดนึงว่าเราต้องมีการมีขั้นตอนยังไงในการทำนะครับมีหรือมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ไข่เค็มเราเนี่ยมีชื่อแล้วก็ขายได้ดีครับผม
ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องเลือกดูไข่ก่อนนะคะ ไข่ส่วนมากก็ต้องมันจะมีไข่ลูกเล็ก ลูกโต เราจะคัดไซส์ให้มันเท่าๆกัน แล้วก็ต้องดูว่าไข่จะไม่ร้าวนะคะ เลือกดูไข่ที่มันไม่ร้าว เพราะว่าถ้าเราเอาไข่ร้าวหรือว่าไข่แตกมาทำมัน มันจะผ่านการล้างแล้วก็น้ำมันจะเข้าไปในไข่ มันอาจจะทำให้ไข่ของเราเน่าหรือว่าเสียในช่วงที่เราทำ ทำไข่เค็มอะค่ะ
ตอนล้างเนี่ยเรามีต้องใช้อย่างอื่นใช้อะไรในการล้างด้วยไหมครับ
ต้องใช้สกอตไบรท์กับน้ำเปล่าเท่านั้นค่ะ
ครับผม อ๋อน้ำเปล่าอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ค่ะ ไข่เป็ดห้าแผงนะคะ จะใช้จะใช้ น้ำส้มสายชูประมาณหนึ่งแกลลอนนะคะ หลังจากที่แช่เสร็จแล้วเราก็ค่อยจะมาเอารอให้ไข่เป็ดมันลอยขึ้น แล้วเราถึงจะเอาไข่เป็ดที่ลอยขึ้นนั้นไปเช็ดทำความสะอาด แล้วก็ผึ่งไว้ให้แห้งก่อนนะคะ ค่ะหลังจากไข่เป็ดที่เราแช่ในน้ำส้มสายชูลอยขึ้นมาแล้วนะคะ มันจะมีเยื่อแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เอามือเช็ดเช็ดทำความสะอาดออก เราจะเห็นไข่เป็ดว่ามันจะมีเปลือกไข่ที่สวยแล้วก็สะอาดนะคะ จากนั้นก็นำไปเช็ดแล้วก็ผึ่งให้แห้งก่อนที่จะนำไปหมักคลุกเคล้ากับเกลือค่ะ หลังจากเช็ดไข่ให้แห้งแล้วนะคะ แห้งสนิทแล้วเราก็จะมาถึงขั้นตอนการคลุกเคล้ากับเกลือนะคะ เพื่อจะทำให้เป็นขั้นตอนการทำไข่เค็มค่ะ โรยเกลือลงไปในกล่องก่อนนะคะ เป็นการรองพื้น หลังจากนั้นก็คลุกเกลือเข้ากับไข่ แล้วก็เอามาลงในกล่องที่เราเตรียมไว้นะคะ ภาชนะจะใช้เป็นกล่องโฟม หรือว่าจะเป็นกล่องพลาสติกใสก็ได้ตามที่เราหาได้นะคะ แต่ว่าต้องเป็นภาชนะที่สามารถปิดได้สนิทค่ะ
อ่าแล้วอย่างนี้ครับผู้ใหญ่เอ่อถ้าเกลือเนี่ยสมมุติเราเอ่อทำไข่เค็มเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถเอากลับมาใช้ได้ใหม่ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เกลือที่เราใช้แล้วสามารถนำกลับมาใช้ได้อีกรอบนะคะ หรือว่าอีกหลายๆรอบ แต่ว่าขั้นตอนการทำก็ต้องเอามาผึ่งให้แห้ง หรือไม่ก็นำมาคั่วก่อนนะคะ ใส่กระทะเพื่อที่จะไม่ให้มันมีเชื้อนะคะ เป็นการฆ่าเชื้อไปในตัว แล้วก็สามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่ เมื่อมันเกลือมันเย็นแล้วก็สามารถนำกลับมาหมักไข่ทำเป็นไข่เค็มได้อีกค่ะค่ะ ถ้าเราทำไข่เค็มนะคะ แล้วก็วางวางให้ครบหนึ่งชั้นแล้ว หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาเกลือนะคะ โรยข้างหน้าก่อน ให้มันเต็ม หลังจากนั้นถึงเอาไข่มาวางซ้อนกันได้อีกหนึ่งชั้น หรือว่าหลายๆชั้นเพิ่มขึ้นไปค่ะ เพื่อประหยัดพื้นที่ในการหมัก แล้วก็ประหยัดภาชนะในการบรรจุด้วยค่ะ หากเราจะทำขายนะคะ แต่ถ้าทำกินธรรมดาที่บ้านก็ใช้บรรจุภัณฑ์ที่มีขนาดเล็กก็ได้ค่ะ นี่คือชั้นที่สองนะคะ วางวางเรียงกันไปเลยค่ะ ทำเหมือนชั้นแรกค่ะ เราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบหนึ่งชั้นสองชั้น หรือว่าหลายๆชั้นนะคะ แต่ว่าต้องเว้นระยะขอบ ที่เราจะปิดฝานะคะ บรรจุภัณฑ์ ให้เหลือไว้หน่อยนึงเพื่อไม่ให้มัน แน่นเกินไปอะค่ะ ถ้าได้สองชั้นแล้วขนาดนี้จะพอดี ถ้าเป็นกล่องโฟมประมาณนี้นะคะ เราก็จะเอาเกลือมาโปะ โรยหน้าเลยค่ะ หลังจากนั้นก็สามารถปิดกล่องบรรจุภัณฑ์ได้ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ปิดบางๆก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันจะเค็มขึ้นมาจากข้างล่างอยู่แล้ว หลังจากนั้นก็จะเอาฝามาปิด หลังจากเราใส่เกลือโปะเกลือข้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใช้เทปใส ปิด กล่องบรรจุภัณฑ์ ให้สนิทเพื่อไม่ให้อากาศเข้า หลังจากครบเจ็ดวันแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการบรรจุใส่กล่องเพื่อจำหน่ายนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือต้องติดสติกเกอร์ก่อน เป็นของทาง กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเราค่ะ แล้วก็นำไข่ที่ต้มสุกแล้วนะคะ มาใส่ เข้าไปในกล่อง ค่ะ ข้อดีของไข่เค็มยางมะตูมกลุ่มแปรรูปอาหารเรานะคะ ก็จะมีประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือ ไข่เค็มที่เราทำนี่สามารถกำหนดอายุของไข่เค็มได้ว่าจะกินเค็มแค่ไหน เนื่องจากว่าบางท่านนะคะ เป็นคนรักสุขภาพ โดยเฉพาะผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน โรคความดันจะไม่สามารถกินเค็มได้ ฉะนั้นแล้วไข่เค็มตัวนี้ที่เราทำสามารถกำหนดได้ระยะเวลา เจ็ด วัน หรือว่า เก้า วันถึง สิบ วัน ก็จะเป็นไข่เค็มยางมะตูมที่ไม่เค็มมากนะคะ สามารถทานได้ทั้งไข่ขาวแล้วก็ไข่เค็มค่ะ เป็นไข่เค็มที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของผู้ที่เป็นโรคความดันและก็เบาหวาน และก็สามารถทานได้ตลอดค่ะ
อ่าหลังจากได้รับชมวิธีการทำไข่เค็มมาแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวทางให้อยากทางอยากให้ทางพี่อูนี่ครับ ฝากช่องทางการขายนิดนึงว่าเรามีช่องทางทางไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็น Facebook เบอร์โทรศัพท์หรือไลน์ครับผม
ตอนนี้ก็ ขายทาง Facebook นะคะเออของกิมลังนะคะ Facebook ชื่อกิมลัง แล้วก็จะมี ไอ ดี ไลน์กลุ่มนะคะ คือ วี นา หนึ่งหนึ่งสองเก้า ตัว V เล็กนะคะ แล้วก็ V เล็ก double E N A หนึ่งหนึ่งสองเก้า ค่ะ ส่วนเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์หกห้า หกหกห้า สองเก้าเจ็ดแปด เรากำลังจะทำเอ่อกลุ่มใหม่ขึ้นมาอีกนะคะ ขอเป็นชื่อ Facebook ในชื่อ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน แปรรูปอาหารบ้านทับกุงหมู่ที่ สิบเอ็ด สามารถกดเข้าไปได้เลยค่ะ
อ่าก่อนที่จะจบคลิปนะครับ ก็ฝากทางประธานและก็สมาชิกกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนครับเออเชิญชวนให้มาเที่ยวหนองแสงนิดนึงครับผม
ค่ะในนามตัวแทนกลุ่มนะคะ ก็ขอเชิญชวนเอ่อพี่น้องทุกท่านนะคะ เข้ามาชม ช่วงนี้จะเป็นช่วงเข้าหน้าหนาวนะคะ เราก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวก็คือภูฝอยลมค่ะ อากาศกำลังเย็นสบายเลยค่ะ ตอนนี้ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ แล้วของฝากของอำเภอหนองแสงนะคะ ก็มีเยอะแยะมากมายค่ะ ท่านใดที่ผ่านมาก็สามารถแวะซื้อได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอฝากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปอาหารบ้านทับกุงหมู่สิบเอ็ดซึ่งเป็นไข่เค็มนะครับ แล้วก็ขอทั้งทีมงานและสมาชิกขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เฮ้